เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 12 พฤศจิกายนข่าวแรกในรอบค่ำนี้นะครับมาเริ่มที่ข่าวของศูนย์หน้าดาวรุ่งตัวเก่งของสโมสรไบรตันอย่างอีแวนเฟอร์กูสันซึ่งได้ออกมายอมรับแบบไม่มีอ้อมค้อมเลยนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาตั้งแต่เด็กแล้วครับและก็มีไอดอลเป็นตำนานของกองทัพปีศาจแดงหลายต่อหลายคนทั้งนี้อีแวนเฟอร์กูสันนะครับได้แย้มเรื่องนี้กับทาง Sky Sports ว่าผมเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กผมเห็นเวนรูนี่และก็ดิมิทาเบอร์บาตอฟและก็แน่นอนว่าแดนนี่เวลเบกอีกคนหนึ่งผมได้เรียนรู้จากสิ่งที่ได้เห็นจากพวกเขาเล่นมาอยู่เสมอตั้งแต่ยังเป็นเด็กและสำหรับแดนนี่เวลเบกแล้วก็ต้องบอกว่าเขาช่วยผมได้เยอะมากเลยล่ะนับตั้งแต่วันแรกที่เขาย้ายมาอยู่กับเราที่ไบรตันสำหรับอีแวนเฟอร์กูสันนะครับก็ต้องบอกว่ามีข่าวลือกับเรามาประมาณ2ซัมเมอร์แล้วแต่ก็ไม่ได้มีอะไรคืบหน้าไปกว่านั้นนะครับและปัจจุบันก็ว่ากันว่าไบรตันนะได้ตั้งค่าตัวของกองหน้าวัย 19 ปีรายนี้ไว้สูงถึง 120 ล้านปอนด์ด้วยกันครับมาที่ข่าวต่อไปครับกับทัศนะของตำนานสโมสรอย่างพอลสโคซึ่งสโคได้ออกมาแนะวิธีการที่ทำให้รัสมุสฮอยลุนมีโอกาสยิงประตูมากขึ้นกว่าเดิมก็คือแมนยูไนเต็ดต้องปรับแผนการเล่นด้วยการดันบรูโน่ เฟร์นันเดสให้ขยับขึ้นสูงมากกว่านี้ครับเพื่อคอย support การเล่นของรัสมุสฮอยลุนในฐานะกองหน้าตัวเป้าเดพอลสโคนะครับในทัศนะกับเรื่องนี้ว่าเมื่อเราพูดถึงรัสมุสฮอยลุนแล้วผมคิดว่าเด็กคนนี้ต้องการความช่วยเหลือนะผมคิดว่าบรูโน่ เฟร์นันเดสต้องขยับเข้าใกล้เขามากขึ้นกว่าเดิมเราทราบกันดีว่าบรูโน่สามารถอยู่ตรงกลางและส่งบอลให้ได้เขาสามารถทำได้โดยไร้ปัญหาผมเชื่อมั่นแบบนั้นเขาจะเป็นต้องพยายามประสานงานกับรัสมุสฮอยลุนมากขึ้นและผมคิดว่าสิ่งนี้จะช่วยให้ฮอยลุนเนี่ยทำประตูได้อย่างแน่นอนเรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของฮีโร่ในเกมกับลูตันทาวน์เมื่อคืนที่ผ่านมาอย่างวิกตอร์ลินเดเลฟกันนะครับเดลินเดเลฟได้ออกมาระบุว่าเขามีความสุขมากครับที่ทำประตูชัยพาทีมคว้า 3 แต้มได้สำเร็จและจากนี้เขาก็หวังว่าทีมจะเดินหน้าคว้าชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องด้วยโดยวิกตอร์ลินเดเลฟได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้กับทาง MUTV ว่ามันเป็นเรื่องที่พิเศษและก็ยอดเยี่ยมเสมอเมื่อคุณยิงประตูได้และมันก็ยิ่งสำคัญเมื่อคุณเป็นคนที่ยิงประตูได้ไม่ค่อยเยอะแบบผมการทำประตูชัยต่อหน้าอาจารย์ฝั่งสเตรทฟอร์ดเอนถือเป็นความรู้สึกพิเศษซึ่งผมรู้สึกแบบนั้นในวันนี้ผมได้เห็นบอลตกลงมาแล้วก็คิดในใจว่าลองยิงให้แรงและก็ยิงให้มันสูงดูซึ่งผมคิดว่าเป็นประตูที่ดีเลยนะหลังจากที่เราได้ประตูขึ้นนำเราก็ถอยลงมาต่ำกันนิดหน่อยแต่ว่าอย่างที่ผมพูดไปนั่นแหละ3คะแนนในเกมนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดแล้วและผมก็หวังว่าเราจะเดินหน้าคว้าชัยชนะกันต่อไปแบบนี้เรื่อยๆมากันที่ข่าวต่อไปครับกับบทสัมภาษณ์ของแฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งแม็กไกวร์นะครับได้ออกมาระบุว่าในตอนนี้แมนยูไนเต็ดนะเริ่มกลับมาคืนฟอร์มบ้างแล้วถึงแม้ว่าจะมีชนะบ้างแพ้บ้างแต่ก็เชื่อว่าดีกว่าในช่วงต้นซีซั่นที่ผ่านมานอกจากนี้แม็กไกวร์ก็ระบุนะครับว่าในเกมเมื่อคืนนี้ที่เปิดบ้านเอาชนะลูตันไป 1-0 ทีมน่าจะยิงได้เยอะกว่านี้ครับโดยแฮร์รี่แม็กไกวร์ได้สัมภาษณ์ดังกล่าวกับทาง MUTV ว่า สิ่งสำคัญในกีฬาฟุตบอลก็คือต้องพยายามคว้าชัยชนะให้ได้ แต่แน่นอนว่าเราเองก็อยากจะเล่นฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมมากกว่านี้เช่นกัน ที่มันสมบูรณ์แบบมากกว่านี้ และก็มอบความบันเทิงให้กับกองเชียร์ของเรา และก็ยิงประตูได้มากมาย แต่บางเกมมันก็ไม่เป็นเช่นนั้นกับเรา โดยเฉพาะกับณเวลานี้ ในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาเราเองก็สร้างโอกาสได้หลายครั้งเลยนะ เรามีโอกาสที่ดีมากๆหลายต่อหลายครั้งในช่วงครึ่งแรก แต่เราก็ต้องมีความเฉียบขาดมากกว่านี้ ส่วนคู่แข่งของเราอย่างลูตัน พวกเขาเป็นทีมที่ดีและใช้ร่างกายได้ดี มีระบบการเล่นที่ดี และผมก็แน่ใจว่าหลังจากนี้ พวกเขาจะชนะอีกหลายเกมเลยล่ะตลอดซีซั่น อย่างในเกมนี้พวกเขาทำให้เราเจองานยากลำบากเลยนะ แต่ก็อย่างที่ผมเคยบอกไป หากว่าเราสามารถยิงประตูขึ้นนำคู่แข่งได้เร็วมากกว่านี้ เราก็อาจจะเล่นเกมโต้กลับได้อย่างดีมากกว่านี้เช่นกัน ซึ่งในเกมนี้ถึงแม้ว่าเราจะได้ประตูขึ้นนำช้าไปหน่อย แต่เราก็มีโอกาสได้ลุ้นประตูที่ 2 หลายต่อหลายครั้งเช่นกันนะ และเราก็น่าจะทำได้ดีมากกว่านี้ วันนี้พวกเราต่างแสดงเห็นด้านที่ยอดเยี่ยมของพวกเราเอง และเราเองก็ต้องการคว้า 3 แต้ม และมันก็เป็นเรื่องที่ดีอย่างมากที่ได้เข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติพร้อมกับชัยชนะของเรา หลังจากนั้นแม็กไกวร์ก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อนะครับ โดยเขาเชื่อว่าตอนนี้ฟอร์มการเล่นของแมนยูไนเต็ดเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ และก็ดีกว่าช่วงต้นซีซั่นอย่างแน่นอน โดยแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า ผมคิดว่าเราสามารถปรับปรุงให้มันดีขึ้นกว่านี้ได้อีกมากเลยนะกับฟอร์มการเล่นของเรา เราเริ่มต้นซีซั่นนี้ได้อย่างเชื่องช้า แต่ผมก็คิดว่าตอนนี้ฟอร์มการเล่นของเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว อย่างในสัปดาห์นี้เรามีเกมที่โชคร้ายเพราะการตัดสินของกรรมการที่ไม่เป็นใจเท่าไหร่ มันส่งผลกับเราในเกมกับโคเปนเฮเกนอย่างมาก ซึ่งเกมนั้นเราสามารถคุมเกมได้หมดแล้ว และถ้าเราชนะเราก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ยอดเยี่ยมกับเงื่อนไขในการผ่านเข้ารอบต่อไป เพราะฉะนั้นแล้วเราจึงมีเกมใหญ่รออยู่ข้างหน้ากับกาลาตาซาราย และในเกมนั้นเราก็ต้องเล่นให้เหมือนตอนเจอกับโคเปนเฮเกนด้วย เรามาต่อที่บทสัมภาษณ์ฉบับเต็มของเอริค เทนฮากกันบ้างนะครับ หลังเกมชนะลูตันทาวน์เมื่อคืนที่ผ่านมา 1-0 โดยเทนฮากได้ออกมาระบุว่าพอใจกับ 3 แต้มที่ได้ครับ แต่ก็ยอมรับว่าลูกทีมน่ะใช้โอกาสเปลืองไปหน่อยกับชัยชนะในเกมดังกล่าว อย่างไรก็ตามเขายังเชื่อมั่นนะครับว่า 2 แนวรุกตัวเก่งอย่างราสมุส ฮอยลุนด์และก็มาคัส แรชฟอร์ดจะสามารถสร้างความแตกต่างกับทีมได้อย่างแน่นอนครับ หลังจากนี้โดยเฉพาะกับศึกพรีเมียร์ลีก โดยเอริค เทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์ว่าโดยรวมแล้วผมคิดว่านี่คือวันที่ดีของเรานะ เราได้รับชัยชนะตามที่เราต้องการ แต่ผมก็คิดว่าเราควรจะทำให้ชีวิตตัวเองเนี่ยมันง่ายขึ้นมากกว่านี้ ด้วยการยิงประตูแรกให้เร็วกว่านี้อีกหน่อย และยิงประตูที่ 2 เพิ่มเติมจากนั้นด้วย ในเกมนี้กับช่วงครึ่งแรกผมคิดว่าเราสร้างโอกาสที่ต้องเป็นประตูแน่นอนถึง 4 ครั้งด้วยกันนะ แต่เราไม่สามารถทำได้ ลูตันทาวน์จึงยังมีแรงฮึดและอาจจะตีเสมอได้ทุกครั้ง ดังนั้นเราก็ต้องต่อสู้กันอย่างเต็มที่จนกว่าจะจบเกม กับชัยชนะในเกมนัดนี้ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่ชัยชนะที่ยอดเยี่ยมของเรา แต่ผมก็พอใจกับการสร้างโอกาสของบรรดาลูกทีม และก็ความพยายามของลูกทีมของผมด้วย กับช่วงเวลานี้ถึงแม้ว่าเราจะเจอกับอุปสรรคหลายอย่าง แต่เราก็ยังคงอยู่ในตำแหน่งใกล้ท็อปโฟร์ดังนั้นเมื่อเรากลับมาพร้อมเต็มที่เมื่อไหร่ และเริ่มโชว์ฟอร์มดีในช่วงหลายเดือนข้างหน้า ผมก็เชื่อว่าทีมอื่นจะเจออุปสรรคและก็ทำแต้มหล่นบ้างเช่นกัน เราชนะเกมลีก 4 นัดจาก 5 นัดหลังสุดท่ามกลางปัญหาหลายอย่าง ดังนั้นมันก็ชัดเจนว่าเราเองก็ยังมีเหตุผลสำหรับการมองโลกในแง่ดี หลังจากนั้นเอริค เทนฮากก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อนะครับถึง 3 แนวรุกในเกมนี้อย่างอเลฮันโด กานาโช รัสมุส ฮอยลุน และก็มาคัส แรดฟอร์ด โดยเฉพาะกับในรายของกานาโชและก็ฮอยลุนนะครับยังยิงประตูในลีกซีซั่นนี้ไม่ได้เลย โดยเอริค เทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า ผมไม่คิดว่านี่คือปัญหาเรื่องความมั่นใจนะรัสมุส ฮอยลุนยิงไปแล้ว 5 ประตูในแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งก่อนลงสนามเกมนี้เขาก็มีความมั่นใจเต็มที่ แต่ถึงแม้ว่าจะยิงประตูไม่ได้ แต่ความมั่นใจของเขาก็ยังคงเต็มเปี่ยม และผมก็เชื่อมั่นว่าประตูทั้งหลายจะตามมาอีกอย่างแน่นอน ส่วนมาคัส แรดฟอร์ดเขายิงให้เราไปกว่า 30 ประตูเมื่อซีซั่นก่อน และแน่นอนว่ามันไม่ใช่กับตอนนี้ แต่หลังจากนี้ผมก็เชื่อมั่นว่าเขาจะเริ่มยิงประตูได้อีกครั้งเช่นกัน ส่วนนักเตะในแนวรุกคนอื่นของเราอย่างเช่นอเลฮันโด กานาโชเองก็มีความสามารถในการยิงประตูเช่นกันนะและมันจะต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว และหากมองในแง่ดีกับซีซั่นนี้ก็คือเรามีนักเตะที่ยิงประตูต่างกันมากถึง 13 คน ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงวิธีที่เราต้องการจะเล่นฟุตบอล ทุกคนช่วยกันบุก ทุกคนช่วยกันตั้งรับ ดังนั้นกองหลังของเราจึงสามารถยิงประตูได้ด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นเอริค เทนฮากก็ถูกถามถึงใบเหลืองที่โดนแจกในช่วงท้ายเกมกับลูตันนะครับ หลังจากไปประท้วงกรรมการที่ให้ลูตันได้ทุ่ม ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นใบเหลืองครั้งที่ 3 ของเขาแล้วครับในซีซั่นนี้ จะไม่ในเกมนัดต่อไปกับเอเวอร์ตันนะอดคุมทีมข้างสนาม ทั้งที่เอริค เทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมต้องยอมรับกับใบเหลืองและโทษแบนนี้ มันไม่ใช่เรื่องดี แต่ผมก็มั่นใจว่าสตาฟโค้ชของเราจะเข้ามาทดแทนได้ พวกเขามีความสามารถเต็มเปี่ยมอยู่แล้วที่จะทำแบบนั้น หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม